สวัสดี สมาชิกของอปพสที่พอดีมีสส กรมีดีมาให้กำลังใจ แล้วก็ มาฟังความคิดเห็นของอปพส ที่พวกเรา ได้รวมตัวกันมาประมาณ 4-5 ปี และเรียกร้องความเป็นธรรมให้สามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปกป้อง เพื่อไม่ให้ พิษภัยอะไรที่จะมาก้ำกาย เพราะว่า พวกเราได้สืบรู้แล้วว่ามีกลุ่มชนที่มาอาศัยพื้นแผ่นดินไทย และคิดเนรคุณแผ่นดินไทยมาสืบรู้พวกเราก็รวมตัวกันสืบรู้มานานแล้ว แต่องค์กรอื่นไม่สามารถที่จะจัดการได้ มีพวกเราภาคอปพสภาคประชาชน ที่มาด้วยความจริงใจ และมา จากการสนับสนุนของตัวเราเอง <laughs> ไม่มีใครมาช่วยทั้งสิ้น นะ แล้วสส วันนี้ได้รับเกียรติจากสสกรมีดีมาร่วมฟังความคิดเห็นของภาคประชาชนอปพสอย่างพวกเรา นะฮะขอให้ท่านเมื่อได้เป็นสสแล้วนำกลับไปในสภา ไปแก้ปัญหาให้ด้วย เพราะอันนี้ มันใหญ่หลวงต่อประชาชน ทั้งประเทศ ผมคิดว่าท่านมาเนี่ยท่านก็ตั้งใจจะมาช่วยแก้ไขอยู่แล้ว แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในกลุ่มของเราผู้ทรงคุณวุฒิ ก็มาพูดไปหลายครั้งหลายตอนแล้ว ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่ผอ.ดีได้นำพวกเรามาเป็นครั้งที่10มาเรียกร้องความเห็นใจขอความเมตตาจากกระทรวงยุติธรรม ให้พิจารณาในสิ่งที่ บางครั้งอาจจะมีตกหล่นอยู่บ้าง ให้คุณไอเพชรทองเลขาธิการอปพส ของเราเพราะท่านก็ไม่เคยไปทำอะไรผิดเลยเพียงแต่ มาช่วยปกป้องสามสถาบันแต่กลับมีอัน พลิกผันคือเขาไม่เข้าใจนะ
ขอบคุณครับ